โอ้ยว่าสิก้อยเต้นเลยบ่ได้ก้อยซ้ำตายก่อน เลยบ่ได้กินเต้นอึ่งก้อยเต้นอึ่งอะเอาใส่ยายใส่ แซ่บส่ำใด ก้อยเต้นนี่ อุ้ย นี่บ่เขาว่าเอิ้นต้มอึ่ง อุ้ยมันตัวใหญ่ได้สามตัวเต็มถ้วย
ทอดทอดสวรรค์บ้านนาก็มี
เออพอสวรรค์มาหน้าก็มีพี่โอ้ยคุณนะ สวดอยู่เอ้า เอามาลองซิมเบิ่งทีนี่ มันเป็นยังไง จัดไปอย่าได้เสีย เฮ้ย มาสร้างอยากมันจะอ้วนก็อ้วนวาย ปวด
โอ้ย
โอ้เป็นยังไง
แซ่บดีแซ่บดีมันบ่ขมปานใดบ่คืออึ่งลาว
โอ้ยเนาะ